Daily Hug สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
นี่เธอทำไมเดิน อ้าวลิซ่า ฉันนึกว่าแม่ค้ามาส่งผลไม้ ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
เราก็ชอบแต่งตัวสบายสบายอย่างนี้นี่แหละป่ะเข้าไปในงานกันเถอะ
อ้าวลิซ่า ทำไมแต่งตัวแบบนี้มาล่ะ คนอื่นเขาก็ใส่เดรสสวยๆกันหมด พนักงานเสิร์ฟยังแต่งตัวดีกว่านี้เลย เอ้าแล้วนั่นถือถุงอะไรมา
สายไหมก็พูดเกินไปนะ เมื่อกี้เดินชนนึกว่าแม่ค้าขายผลไม้เนี่ย
เอาเป็นว่าเราชอบแต่งตัวอย่างนี้แล้วกันนะ เนี่ย ฉันเอามะม่วงจากสวนมาฝากให้
อีลิซ่า แกกล้าเอามะม่วงเข้ามาในร้านอาหารได้ไง ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
ทำไมต้องอายล่ะ เราก็ไม่ได้เอามากินในร้านสักหน่อย แค่เอามาฝากเพื่อน
ลิซ่าเอมี่นั่งก่อนเลย ส่วนมะม่วงอ่ะเอาไว้นี่นะ ทุกคนอย่าลืมหยิบก่อนกลับนะ
ลิซ่า เธอรู้ไหมทุกคนเขารอเธอคนเดียวเลยนะ จะ late ก็ไม่รู้จักไลน์มาบอก ดูอย่างเอมิสิ เขายังไม่ต้องให้เพื่อนรอเลย สมกับที่เป็นนักธุรกิจร้อยล้านจริง
เธอก็ว่าไปเราไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอก สมบัติของพ่อของแม่ ก็แค่สบายไปทั้งชาติอะ
เออ ขอโทษที่มาสายนะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เราเลี้ยงเองแล้วกันนะ
ๆ ลิซ่า ก่อนที่เธอจะพูดอะไรอ่ะ หัดดูตัวเองซะบ้างนะ อาชีพทำสวนแบบเธออ่ะ จะมีปัญญาจ่ายได้ไง ฮึสงสัยคงมาร้านนี้ครั้งแรกสินะ ก็คงงั้นแหละ จนตั้งแต่เด็ก ขอทุนเรียน ข้าวก็ต้องห่อมากินเองที่โรงเรียน
แล้วว่าพวกเธอพูดแรงไปนะ
เพื่อนกันหยอกแค่นี้ไม่ได้เหรอป้าป้ากินข้าวกันเถอะหิวละ
ลิซ่า เธอทานเป็นไหมอะ ถ้าทานไม่เป็นเดี๋ยวฉันสอนให้ได้นะ
ทานเป็นอยู่จ้า แต่เราไม่ค่อยหิว ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเพื่อน
อ้าวลิซ่า ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวอะ
อ๋อแม่อยากทานข้าวกล่องที่ห่อไว้นี่เอง ไหนดูซิ กินไข่ต้มแค่หนึ่งฟองจะอิ่มเหรอ
ฮึ
ลิซ่าเธอไหวไหม
ตั้งแต่เด็กคนโตเขาก็ไม่เคยหยุดบูลลี่ฉันเลยนะมาร์ค
แต่ตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิมแล้วนะลิซ่า ไปะเราเข้าไปข้างในกัน
อืม
ไข่มุก เดี๋ยวนี้ทำธุรกิจอะไรเหรอ ได้ข่าวว่าออกรถ บี เอ็ม มาใหม่ รวยใหญ่เลยนะ ช่วงนี้ทำเกี่ยวกับอสังหา ผู้ที่ทำบ้านจัดสรรขาย
โหสวยและรวยมากแล้วมาร์กอะทำงานอะไร
พอดีเราเป็นผู้จัดการบริษัทเดิมฮักอะบริษัททำเกี่ยวกับส่งออกผลไม้
บริษัทเติมฮักเหรอบริษัทใหญ่มากเลยนะน่ะ แล้วลิซ่าล่ะทำงานอะไร
อ๋อเราทำมะม่วงสด
คงจะส่งตามตลาดละสิลิซ่า แล้วเมื่อไหร่เธอจะรวยล่ะ เธอจะจนไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
เราจะทนไม่ไหวแล้วนะ เพื่อนอะไรกันจะคุยกันแบบนี้ ลิซ่าเรากลับกันเถอะ เช็คบิลครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เอ้ากระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนเนี่ย
ขอบิลทางนี้เลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจ่ายเอง
ทั้งหมดราคา หนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ คุณลิซ่าจะดูบิลด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะลงบิลผู้บริหารไว้เลยนะคะ
รับทราบค่ะ
พวกเธอคงจะไม่รู้สินะว่าลิซ่าเป็นหุ้นส่วนร้านนี้และเป็นเจ้าของบริษัทที่ฉันทำงานอยู่ด้วย
ฮะ ซี อี โอ บริษัทเติมฮักเหรอ
ใช่ลิซ่าเป็นประธานบริษัทของเรานี่แหละ
ฮะ เป็นไปได้ไงเนี่ย
ฉันตั้งใจที่จะบอกพวกเธอมาหลายรอบแล้วแต่พวกเธอยังไม่เคยให้ฉันพูดจบสักที มีแต่คำพูดเหยียดหยาม
ท่านประธานครับเราไปกันดีกว่าครับอย่าเสียเวลาคบคนผ่านเลยครับ
มึงเอาไปเปลี่ยนชุดได้ไข่เขาเปลี่ยนเสร็จกันหมดเลยมึงคนเดียวเขารอ
ลิซ่าพูดว่า ฉันก็แต่งฉันก็แต่งแบบนี้เป็นปกตินะ แล้วก็ปะเลทละเข้าไปเข้าไปในงานกันเถอะ ได้ไหม
ฉันก็แต่งตัวอย่างนี้
ใส่ละ
แต่งตัว
แต่งตัวดีกว่านี้เลย แล้วนั่นคือ อ้าวลิซ่าทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ คนอื่นเขาใส่สวยๆกันหมด ขนาดพนักงานเสิร์ฟยังแต่งตัวดีกว่านี้เลย แล้วนั่นถืออะไรมาน่ะ
อ่ะโอเค
เนี่ยขอไอ้ตรงแล้วนั่นน่ะแบบ
มอง
แล้วนั่นถืออะไรมาแบบเหยียดเหยียดขอเหยียดเหยียดแล้วเหยียดเหยียด
เหมือนอารมณ์
กล้องพร้อมครับ
scene สองรับห้าสองสามสี่ action
อีลิซ่าแกค่ะค่ะ
ครับ
จะฆ่าใคร
พร้อมครับ
scene สองทับเก้า take หนึ่งสามสี่ action
ลิซ่า เธอรู้ไหมทุกคนเขารอเธอคนเดียวเลยนะเจเลตก็ไม่รู้จักไลน์มาบอก
ครับ
นู่น
มอง
ฉันอยู่นี่
ลิซ่าหิว
แต่ก่อนเยอะมาก
โอ้ยรอถ่ายเสร็จก่อน
กล้องพร้อมครับ
scene ห้าแล้วห้า take สองสามสี่ action
วันนี้เราเป็นผู้จัดการบริษัทเดิมพัดค่ะ บริษัทเดิมพัดเกี่ยวกับการส่งออกผลไม้
ไม่ได้ เอาใหม่
ไม่ได้
ครับ
แล้วแต่ไม่